สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่จอยก็อยู่ที่ อำเภอเชียงคานนะคะ จะ พาเพื่อนๆเข้าไปชม
แบงค์
ขึ้นไปชมบรรยากาศของสกายวอล์กเนาะ
ผู้หญิงยืนอยู่ กันไว้หรือเปล่า
นะคะ ตอนนี้ก็หาที่จอดรถนะคะ
ตรงนั้นเป็นที่ว่างใช่ไหม
หาที่จอดรถเพราะว่า รถคนเยอะมากๆเลยนะคะ กำลังหาที่จอดรถอยู่นะคะ
คนตรงไหนก็รอด
ไม่ทราบว่าจะจอดได้หรือเปล่าเนาะ
ผู้หญิงเสื้อส้ม
นะคะ
ผู้หญิงเสื้อส้มมันมีช่องว่าง ไปยืน นั้นหรือเปล่ายืนกันภาพหรือเปล่า
ตรงนี้แบงค์แอบตรงนี้เอาไว้นี่ เนี่ยถอยตรงนี้เลยเนี่ย
ตรงนู้นมีไหมว่าง
ตรงนู้นเข้าไม่ได้นะ เนี่ยแอบตรงนี้อะลูก เนี่ยถอยแอบข้างๆนี่เลยเนี่ยสบายมากเลยเนี่ย
แล้ว ประตูไปชิดตรงนู้นเปิดออกได้กัน
เนี่ยชิดได้เนี่ยไปทางหน้านี่ก็ชิดตรงเนี้ยเนี่ยชิดเอาตูดไว้นี่เลย
หน้ากอหญ้านั่นน่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นทุกคนใจเย็นเย็น
ไปป่าไปมอง
เรากำลังหาที่จอดอยู่นะคะ ตอนนี้ลำบากพอสมควรนะคะ เพราะว่ารถเยอะมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ผู้คนมากมายนะคะ เราต้องไปต่อแถวนะคะ ตอนนี้ต้องต่อแถวรอนะคะ
เย็นครับ10 บาท10 บาทนะครับ ข้างบนไม่มีอะไรขายนะครับน้ำเย็นนะครับ ข้างบนไม่มีของขายนะครับน้ำเย็นเลยครับ10 บาท10 บาทได้นะครับ
นี่ค่ะคือบรรยากาศในการที่ พวกเราจะต้องมาต่อแถวนะคะ ต่อแถวรอที่จะขึ้นไปชม ด้านบนนะคะสกายวอล์กนะคะ ตอนนี้ก็ พี่จอยก็ต่อแถวนะคะ
ไปไม่พร้อมกันและต่างคนต่างไปก็ไปแตกกัน
เขาไม่มากันอ่ะ เขายังไม่มากัน ลงก่อนชั้นไหนก็ได้เราก็
นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ คนเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นะคะ เยอะมากๆต่อแถวกันเลยนะคะ
มีอะไรขายนะครับน้ำเย็นเลยครับ10 บาท10 บาทได้นะครับ คนไม่มีของขายนะครับ มี10 บาท10 บาทได้ครับ
นี่ก็คือบรรยากาศที่เราจะขึ้นไปที่สกายวอล์กนะคะเพื่อนๆ ให้ชมบรรยากาศนะคะ วันนี้ผู้คนเยอะมากมายเลยนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จอยจะพาไปชมบรรยากาศนะคะ โอเคค่ะ แล้วตอนนี้พี่จอยก็มาถึงยอดภูของสกายวอล์กนะคะ ที่เชียงคานเนาะ คนเยอะมากนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยเนาะ ผู้คนมากมายเลยนะคะ เราต้องต่อแถวเข้านะคะ ตอนนี้
ฟ้าเปิดตอนกี่โมงอ่ะ กี่โมง อ๋อเหรอมาตั้งแต่6 โมง โอ้แล้วผมต้องมารอบสอง ขึ้นไม่ได้ จองจริงเหรอเขาเปิดเมื่อกี้เหรอพี่ เปิดเมื่อกี้ตอนกี่โมง
คนงานน่ะ อยู่โน่นมีไหมกรรมการน่ะ
ไปเลย มันบิด แต่มันบิดแล้วมันเดินแล้วมันบ่น ที่มันบิดทำไม อ่ะพอดีฝนตกเลยต้องมาวนไปอีกรอบหนึ่งเปลี่ยนโปรแกรมทัวร์ ไปฟู้ดทอล์กก่อน เลยไปดูดิ เลยไปดูดิ นั่งไม่ได้จะเดินอะไรรอบ
ตอนนี้เราก็ต่อแถวยาวมากๆเลยนะคะ เพื่อน ให้ชมดูเลยนะคะ นี่
สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยู่ข้างในสกายวอล์กจุดที่1นะคะ เมื่อท่านถ่ายภาพเสร็จแล้วนะคะ เคลื่อนย้ายขบวนณจุดที่2ด้วยนะคะ
ตอนนี้เรากำลังรอคิวนะคะ
จุดที่2 เคลื่อนย้ายขบวนณจุดที่ 3ด้วยนะคะ
รอคิวที่จะเข้าไปที่สกายวอล์กนะคะเพราะว่า
สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินออกมาด้านทางออกของสกายวอล์กนะคะถอดรองเท้าใส่ถุงหิ้วนำกลับบ้านได้เลยนะคะ
ได้คิวที่ 10 นะคะสีเหลืองนะคะตอนนี้ คนเยอะมากๆเลย ต้องทำตามขั้นตอนทุกอย่างนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าไปต้องเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะคะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาถึงใหม่นะคะท่านใดที่มีบัตรคิวนะคะ
ก็ต้องเปลี่ยนรองเท้านะคะ
ซื้อรองเท้าแล้วนะคะ อย่าเพิ่งสวม
เพื่อนๆนะคะ
สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะที่เดินทางมาถึงใหม่นะคะมีต้นหมากปลิงนะคะกราบไหว้ขอพรพระใหญ่ได้นะคะ
ต้องใส่รองเท้าสีแดงนะคะ ให้เอารองเท้าของ ที่ทาง ทางสกายวอล์คเขาจัดให้นะคะก็จะให้สวมรองเท้า
เมื่อท่านกราบไหว้ขอพรพระใหญ่แล้วนะคะพักผ่อนตามอัธยาศัยรอฟังประชาสัมพันธ์เรียกบัตรคิวหมายเลข
แบบนี้นะคะ ไม่ให้มันเปื้อนตอนนี้พี่จอยก็รอคิวที่10นะคะเพื่อนๆ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยู่ข้างในสกายวอล์กณจุดที่ 1 นะคะ
นี่ก็คือ พระปรางห้ามญาตินะคะ
เคลื่อนย้ายขบวนณจุดที่2ด้วยนะคะ
นี่ค่ะ ตั้งเด่นสง่าอยู่ข้างบนนี้เลยนะคะ
เมื่อท่านถ่ายภาพเสร็จแล้วนะคะ เคลื่อนย้ายขบวนด้วยนะคะ จุดที่1นะคะเคลื่อน
เข้าไปเลยนะครับ หมายเลข9สีเหลืองนะครับ ขยับเข้าไปเลยนะครับ เก็บตกนะครับ เก็บตก สีเหลืองหมายเลข9นะครับ หมายเลข9นะครับ คนที่ใดที่เข้าไปก่อนแล้วนะครับหมาย
ใช่ถูกต้องเลย
โอเค เชิญครับ เชิญครับ
หมายเลข 10 สีเหลืองนะครับ 10สีเหลืองครับ
อันนี้ตอนนี้พี่จอยก็ได้เข้ามาในสกายวอล์กแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะคิวที่10 รอนานพอสมควรนะคะเพื่อนๆวิวสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆสวยมากเลยนะคะ
หมายเลข 10 บัตรสีเหลืองนะคะ รอบนี้เป็นคิวของหมายเลข 10 บัตรสีเหลืองค่ะ ท่านใดที่มีบัตรคิวหมายเลข 10สีเหลืองนะคะ
เพราะว่า ถ้าเรามาจุดนี้แล้วนะคะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ อย่ามองข้างล่างนะคะ อย่ามองข้างล่าง ให้เดินปกติธรรมดาเหมือนเราเดินถนนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไม่ต้องมองข้างล่างนะคะ ถ้ามองข้างล่างแล้วคุณจะเสียววาบเลยนะคะ มองไปข้างหน้านะคะ มองไปข้างหน้านะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ มองข้างหน้าค่ะ
มาลูกมามา
อุ้ยนึกว่าจะตก ตายแล้ว เผลอมองข้างล่างนะคะ เผลอมองข้างล่างแล้วนึกว่าตัวเองจะตกแล้วนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่ <laughs> เมื่อกี้ เผลอมองนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆอย่ามองข้างล่างนะคะ
ไปเดิน
ไม่ยายกลับเหรอ
ข้าวหอมกลับใช่ไหม
เชียร์ไปกับพวกต่อ
จ้ะ
มองข้างล่างไม่ได้
นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆให้ดูข้างล่างนะคะ อันนี้จะเป็น ด้านล่างนะคะ เราอย่ามองนะคะ
จำภาพไปสกายวอล์ค
เนี่ย มองไม่เห็นอีกอ่ะ แล้วหลบนะ
ไม่เป็นไรจะให้ติดกระจก
อ๋อ เนี่ยถ่ายภาพนะ
ป้าถ่ายเขาหน่อย เสียวมากเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ป๊าป๊า ป้าส่องเฉยๆไม่ต้องไปกดอะไร ส่องจอยนะ ไม่ต้องมาทำแนวนอนเลย ไปทางโน้นได้ป๊าไม่ใช่ ยืนอยู่นี่ ป้ามายืนนี่เนี่ย
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว ระดับปิดปี ผมบอกว่าให้มาเรียนกันตรงนี้เลยเรียง
ไปเลยไป
มาเร็วไปพอละได้ละเรียบร้อยละ เรียบร้อยพอ
แว่นดำไม่รู้สึก
นี่ค่ะเพื่อนๆสกายวอล์คที่จังหวัดเลยนะคะ หวาดเสียวมากๆเลยเหมือนกันนะคะ พี่จอยเดินไปร้องไปนะคะ สนุกสนาน มีความสุขนะคะ แต่ก็ถ้าหากเพื่อนๆที่ ใครที่ อาจจะ แบบว่า ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองนะคะ อาจจะเป็นโรคหัวใจหรือว่าอะไรยังไงนะคะ ก็ ไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำ
หมายเลข2สีชมพูนะคะเตรียมตัวรอณจุดทางเข้าสกายวอล์คนะคะ
นี่ค่ะ วิวรอบๆสกายวอล์กนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
ถ่ายลงไปข้างล่าง
ฮะ
ถ่ายไปข้างล่าง
ถ่ายแล้ว นี่ค่ะ ด้านล่างนะคะ
ร้อนไงอยากนอน
นอนลงเลย นอนลงเลย ไป
กระจกสวยมาก
เรียบร้อยนะคะ เราจะออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะออกแล้วนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนก็เข้ามากันเนาะ นะคะ มันเป็นอะไรที่โอ้โห หวาดเสียวมากๆเลยนะคะ
หมายเลข2บัตรสีชมพูนะคะนักท่องเที่ยวท่านใดที่มีบัตรคิวหมายเลข2บัตรสีชมพูนะคะ รอบนี้เป็นคิวของหมายเลข2บัตรสีชมพูนะคะ ดูบัตรคิวของท่านด้วยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยู่
โอเคนะคะเพื่อนๆ
นะคะเมื่อท่านถ่ายภาพเสร็จแล้วนะคะเคลื่อนย้ายขบวนณจุดที่2ด้วยนะคะจุดที่2นะคะเคลื่อนย้ายขบวนณจุดที่3ด้วยนะคะ
ขยับเข้าไปด้วยนะครับ หมายเลข2สีชมพูนะครับ ขยับเข้าไปเลยครับ หมายเลข1สีชมพูนะครับก็ขยับด้วยนะครับ
เป็นเมฆเป็น
เพื่อนผมมาตอนแถวที่พักเดียวกันนะครับเขาบ่นว่ามาแล้วไม่ได้ขึ้น
เมื่อเช้านี้ที่ว่าจะไม่ได้นะฝนตกเมื่อเช้าเห็นอยู่ที่โรงแรม
ใช่ใช่ ตกหนักมากพี่
นี่นะแม่ไปบ้านก่อน